สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาพอดีมีโอกาสได้ปลูกกล้วยหอมทองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะด้วยเครื่องเจาะนะครับ ผมขุดคนเดียวนะครับ200 หลุมนะสบายๆเลยครับ ไม่เหนื่อยมากนะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ มาเจาะไอหลุมปลูกกล้วยนะครับนะก็เจาะไปทั้งสิ้นประมาณเกือบ200นะครับ เกือบ200 หน่อนะดินตรงนี้นะครับนะก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าเป็นรากปาล์มนะเป็นรากปาล์มอยู่ด้านบนนะครับนะด้านล่างจะเป็นดินเหนียวนะเพราะฉะนั้นก็เจาะลำบากนิดนึงนะเจาะลำบากตรงตอนแรกนะครับนะตอนแรกเนี่ยเจาะไปมันจะติดรากปาล์มนะแล้วเจาะไม่ค่อยเข้านะครับนะเดี๋ยวมาลองชมกันเลยครับ ก็หลุมหลุมนึงก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับนะทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะและอีกอย่างเราเจาะเกือบสุดนะเกือบสุดดอกมันเลยนะครับนะเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเราเวลาเราปลูกเนี่ยเราเอาดินนะครับ ดินที่เจาะนะเขี่ยลงไปในหลุมนะครับนะสักประมาณ3/4นะครับ จากนั้นเอาหน่อกล้วยวางนะก็มันจะทำให้ดินข้างล่างเนี่ยร่วนซุยแล้วรากเนี่ยเดินได้ดีนะครับนั่นนะครับ ก็เจาะแป๊บเดียวนะครับ หลุมหนึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวนะ แต่จะให้ดีนะครับนะผมแนะนำว่าทำงาน2คนนะครับ จับกันคนละข้างจะดีมากเลยนะ จับคนเดียวข้างเดียว2ข้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะล้าๆนิดนึงเพราะมันสะเทือนมากนะครับนะตามหัวบ่าอะไรพวกนี้มันจะเมื่อยหมดนะเนื่องจากมันสะเทือนนะครับนะก็หน่อกล้วยนี่เป็นหน่อกล้วยหอมครับกล้วยหอมทองนะกล้วยหอมทองของท่ายางนะครับ ก็สั่งมาลงที่บ้านนะครับนะที่กระบี่นะครับนั่นนะครับ ถมดินไปเลยครับนะเขี่ยดินลงไปในหลุมก่อนนะให้3/4นะครับนะเสร็จแล้วก็เอาหน่อกล้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะเนี่ยครับปลูกง่ายๆนะครับนะคือที่นี่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันดีว่ามันชื้นอยู่ตลอดนะชื้นแฉะอยู่ตลอดแฉะชื้นครับแต่ไม่ถึงกับว่าแฉะนะก็ช่วงนี้มันแรงๆนิดนึงนะครับนะแต่ปีนี้มันตกยาวเลยนะครับฝนตกอยู่นั่นนะฮะเนี่ยนะครับก็กบไว้งั้นนะครับ แค่นั้นแหละเนี่ยครับสรุปก็ปลูกไปได้ปลูกในร่องปาล์มนะครับนะก็ปลูกไปเกือบ200นะครับปลูกยาวไปเลยครับนะสนใจนะครับนะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ